สวัสดีครับอยู่ผมSkyLine Demon CH นะผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อคืนกันนะก็เมื่อคืนผมลืมเปิดไมค์ OBS โอ้โห อัดตั้งนานให้ตายเถอะ เอออันนี้อยู่กับ ในมือถือนะเนี่ยผมปกติผมอัดคลิปลงในมือถือตลอด ก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้จะต่อจากข้างหลังเนื้อเรื่องข้างหลังเลยนะฮะ ก็คือว่า หลังจากจบเหตุการณ์ของ เลือกตั้งสภาไปผมได้ทำการ ไปหาคุณฮารุ ซึ่งคุณฮารุจะเป็น ตัวละครที่สกอตชอบนะฮะ ก็คือ เหมือนว่าจะอารมณ์แบบไปง้อไปสารภาพรักด้วยนะฮะผม
หืม
เป็นช่วงเวลาของเราสองคนนะคือ ตามจีบกันนะ
อะไร
เออ อันนี้ผมไอ้ในโลผมยังไม่ได้ผมพูดอะไรว่าผมน่าจะเขินนะที่
โอ้โห
อันเนี้ย
น่าดูจ่อยเลย จะร้องไห้นี่
คือผมน่าจะอันนี้ผมไปขอนางเป็นแฟนมาแล้วนะฮะ ก็ กูทุกคนจะได้เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเมื่อคืน
ดูหน้าหล่อ หยอกเล่นนะไอ้บ้า
ไอ้ตอนแรกนางตอบไปเขา
ก็ตามนั้น
ฮารุตอบสกอตว่า ถ้าไม่ตอบถ้าบอกว่าไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบนาย
อ้าวอ้าวก็บอกเองไม่ใช่นี่
จังหวะนี้นะ จะให้ผมมาพากย์เสียงเองผมก็ขี้เกียจอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ที่นายบอกอะไรฉันล่ะรู้ว่าฉันจะเปลี่ยนใจไม่ชอบนายดิ
ก็คือ <laughs> อันนี้จะขอเป็นแฟนนะ
มันเน้น
นี่คือแบบ ว่าคุณฮารุครับ คุณช่วยมาเป็น แฟนของผมได้ไหมครับ
อืม อะไร กลัวอะไร กลัวอะไร จ้าจ้าเป็นจ้า
ก็คือตอบตกลงนะครับผมก็สรุปว่าสกอตกับฮารุก็ได้เป็นแฟนกันนะครับผม
อืมจริง
ต่อไปนี้จะเกิดเรื่องอะไรเราอะไรต่อไปก็ติดตามช่องของ Skyline Demon ด้วยนะครับผม Hell yeah ไว้เจอกัน See you again goodbye.